เขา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 เมาเนี่ยก็ถือแนวนี่
ข้าวเม่าเขียวๆนั่นเด้
หน้านี่หน้าข้าวเมาซั่นบ่
ค่ะ
ใช้เบิ่งล่ะ
บ่จักข้าวเม่าอ่อนซั่นบ่
ห่อละจักบาทนี่ก็ห่อไว้
ห่อละยี่สิบสามห่อห้าสิบ
ห่อใบตองอย่างดีเนาะ
ค่ะอ่อนๆ
ย่างขายอยู่ตลาด กกแต้ เสื้อผ้ามือสอง วารินชำราบ สิบบาทบ่ได้บ่ ต่อ ให้ไหมค่ะ
เอาจักห่อเอาเครื่องห่อบ่
ห่อเดียวสิบบาทบ่ได้บ่
ห่อเดียวยี่สิบสามห่อจั่งห้าสิบ
โอ้ยเจ้าก็เว้าครึ่ง เดี๋ยวสิบบาทบ่ ต่อซื้อดอกไปขายต่อบ่ได้ไป
ขอบคุณค่ะ
แต่นี่ถือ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 
คือเอาน้อยแท้คือว่าสามห่อ
ถือไปถุงจังซี่บ่
อ่า
รอขาย ใส่ตะกร้าแค่เนี้ย
อ่า แล้วแต่ข้าวเหมาอ่ะ
บ่มี เขาบอกมีแต่ม่วงแผ่นนำ
เออ
ม่วงแผ่นก็ขายบ่
ขาย
ม่วงแผ่นจักบาทนี่
สามสิบสองอันห้าสิบขายไป
เออไปๆย่างขายต่อไป
อ่ะ เอาข้าวเหมาอ่อนค่ะคุณแม่
ขายบักโม่อยู่นี่ ขายบักโม่ ขายใส่กับบักโม่ไปถือกันข้าวเหมาซาวบาทกับบักโม่
เอาอันนี้ล่ะ คือว่าเอาห้าสิบแล้วเนาะว่างไว้แต่ขาย
พอแล้วแม่เอ้ย กิน บ่อิ่มเอ้ยบ่เบิดออกปานนี้
บ่ได้ให้กินซื้อไว้แต่ขายนำกันว่าจั่ง
บ่แดวเลย ขายบักโม่กัน ซื้อข้าวเหมาอุดหนุนข้าวเหมาได้ซาวบาท เออกำลังรอขายอยู่ตลาดนี่แผงตลาดมือสองเสื้อผ้ามือสอง